สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำการใช้งานระบบ VU Family ระบบบริการการศึกษาของมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล เข้าสู่เว็บไซต์ มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล วี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เลือกแบนเนอร์ VU Family for Student กรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านที่ได้รับจากงานทะเบียน คลิกเข้าสู่ระบบ สำหรับนักศึกษาที่เข้าใช้งานครั้งแรก ให้ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนักศึกษา หากไม่ถูกต้องให้แก้ไขและกดบันทึก การเปลี่ยนรหัสผ่าน VU Family เลือกแท็บเปลี่ยนรหัสผ่านล็อกอิน กรอกรหัสผ่านใหม่ที่ช่องพาสเวิร์ดใหม่ คลิกบันทึกยืนยันการเปลี่ยนรหัสผ่าน คลิกตกลง การตรวจสอบชื่อผู้เข้าใช้งาน การตรวจสอบชื่อเข้าใช้งานและรหัสผ่านระบบสารสนเทศของมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล ตรวจสอบได้ที่แถบข้อมูล นักศึกษา ตารางข้อมูลชื่อเข้าใช้งานและรหัสผ่านระบบสารสนเทศ จะปรากฏชื่ออินเทอร์เน็ต พาสเวิร์ดอินเทอร์เน็ต อีเมล และพาสเวิร์ดอีเมล โดยนักศึกษาสามารถนำอีเมลนี้เข้าได้ที่ จีเมล ดอท คอม